สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับสราวุธรักษาราชนะครับ วันนี้นะครับจะพามาแปรรูปสมุนไพรนะครับ ทำเป็น ชากระชายผสมขิงและหญ้าหวานนะครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับมีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ กระชายนะครับ สอง ขิง และสุดท้าย หญ้าหวานนะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการแปรรูปนะครับ คือหนึ่งนะครับก็คือหั่นกระชายนะครับเป็นแว่นนะครับ จากนั้นนำไปตากให้แห้งนะครับ ขิงก็เช่นเดียวกันนะครับ หั่นแล้วก็นำไปตากให้แห้งนะครับ ส่วนสุดท้ายคือหญ้าหวานนะครับ ใช้หญ้าหวานนะครับตากแห้งเหมือนกันนะครับ พอเราตากแห้งแล้วนะครับ แล้วก็นำไปบดนะครับ พอบดแล้วนะครับจะได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกระชายที่บดแล้วนะครับ ส่วนสรรพคุณของกระชายนะครับก็คือ ตัวกระชายเนี่ยนะครับเขามีสารแพนดูลาทิน เอ นะครับแล้วก็สาร พิโนสโตบินนะครับซึ่ง ช่วยในการต่อต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับส่วนขิงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการ ขับลมไล่ลมนะครับ ช่วยในเรื่องของระบบลำไส้และกระเพาะนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ และสุดท้ายก็คือหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานเขามีสารสตีวิโอไซด์นะครับ ก็คือให้รสหวาน กว่าน้ำตาลนะครับมีความหวานกว่าน้ำตาล สองร้อยถึงสี่ร้อย เท่านะครับ โดยที่ ร่างกายของของคนเราเนี่ยนะครับไม่สามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้นะครับ จึงเหมาะสมสำหรับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับแล้วก็ผู้ที่รักสุขภาพนะครับผมส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ ก็คือนะครับ นำกระชายขาว ที่บดละเอียดแล้ว สี่สิบห้า กรัม นะครับ มาผสมด้วย ขิงนะครับ ขิงอีก สี่สิบห้า กรัม อย่างละเท่าๆกันกับหญ้ากับกระชายขาวนะครับ สุดท้ายคือ หญ้าหวานนะครับ สิบกรัมนะครับหญ้าหวานสิบกรัม สูตรนี้ก็คือ สูตรที่ มีการทดสอบผู้บริโภคแล้วนะครับพบว่าผู้บริโภคเนี่ยให้การยอมรับนะครับสูตรนี้มากที่สุดเพราะว่าเป็นสูตรที่นำไปชงแล้วเนี่ยเขามีรสชาติที่หอมแล้วก็ อร่อยนะครับ ทานง่ายนะครับ จากนั้นนะครับนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะมาบรรจุนะครับทำการบรรจุ ใส่ซองชาเล็กนะครับ ใส่ซองชาเล็ก หนึ่งซองชาเล็กจะบรรจุ ห้ากรัมนะครับ หลังจากบรรจุแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนของการติดตุ้งติ้งนะครับ เพื่อเวลาเราชงนะครับ จะได้มีที่จับนะครับ ง่ายต่อการชงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำมาซีลนะครับซีลปาก ซองเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการบรรจุไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้สิบซอง สิบซองชาเล็กนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาบรรจุใส่ซองชาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดย หนึ่งซองชาใหญ่เนี่ยจะบรรจุ สิบซองชาเล็กนะครับ ก็ทำการบรรจุเข้าไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการซีลถุงซองชาใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้อากาศนะครับ เข้าไปทำให้ ซองชาของเรานะครับเกิดเชื้อรานะครับ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับก็คือ ปกติเขาจะเก็บได้อยู่ที่ประมาณหกเดือนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ การแปรรูปสมุนไพร โดยการแปรรูปเป็นชากระชายขาวผสมขิงและหญ้าหวานเพื่อสุขภาพนะครับเป็นไงกันบ้างครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ